ยินดีต้อนรับสู่นิยายเสียงฟังเพลินเรื่องหลินเซียว
หลินเซียวเริ่มตามหาความจริงจากภาพในหัว ส่วนลัทธิหมื่นเงา ส่งผู้ล่วงรู้ความทรงจำมาค้นหาต้นตอของการปลุกเหวลึก หลินเซียวหลบอยู่ใต้สะพานไม้เก่าใกล้แม่น้ำ เสียงลมหายใจยังคงนิ่ง แต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ภาพที่เห็น ชายผู้หนึ่งซึ่งเหมือนเขาอย่างน่าประหลาด ยืนอยู่กลางหมอก มือหนึ่งถือเหรียญดอกบัว อีกมือถือหน้ากากครึ่งดวง เบื้องหลังเต็มไปด้วยศพ มันไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ภาพลวง มันคือความทรงจำบางส่วนที่ไม่ใช่ของเขา หรือโรดนี่จะคือบิดาของข้า หรือข้าเองเคยอยู่ที่นั่นในชาติหนึ่ง เขาหยิบเหรียญบัววิญญาณขึ้นมาดูอีกครั้ง ด้านหลังเหรียญมีรอยร้าวบางๆ ที่ไม่เคยสังเกตมากก่อน และข้างใต้รอยร้าวนั้น มีตัวอักษรจารึกเล็กมากหนึ่งคำ คำเดียว ย้อน ในเวลาเดียวกัน บริเวณศาลาว่างใจกลางเมืองดอกบัวล่ม มีขบวนเงียบๆ เดินเข้ามาจากทิศเหนือ คนเดินหน้าเป็นชายสูงวัยในชุดขาวสะอาด ผมยาวรวบไว้ ไม่สวมหน้ากาก มีเพียงผ้าคาดตาสีเทา ปิดดวงตาทั้งสองไว้แน่น เขาคือ1 ใน 5ผู้อาวุโสของลัทธิหมื่นเงา ผู้ได้รับฉายา นักอ่านวิญญาณ เขาไม่ใช้ตาในการมองโลก เขาอ่านมันผ่านเสียงสะท้อนของความทรงจำ เมื่อเขาเดินเข้าสู่ลานศิลา พื้นใต้นั้นเกิดคลื่นบางๆกระเพื่อม เหมือนความทรงจำของเมืองเริ่มรบเร้า เขาหยุดลงกลางลาน เอามือแตะพื้นหินเบาๆ แล้วพึมพำ เมื่อคืนมีคนฝืนลมหายใจของเหว และมันสะเทือนวงจรของเรา เสียงในหัวเขาพลันเต็มไปด้วยภาพ ถ้ำโบราณ ลมหายใจสะท้อนภูเขา เงาในจิตเด็กหนุ่ม และภาพของเหรียญที่มีคำว่าย้อน เขาสะบัดมือขึ้น จิตอ่านของเขากระจายเป็นฝนที่มองไม่เห็น ฝนแห่งความทรงจำที่กำลังไหลลงสู่ผู้คนทั้งเมือง เพื่อค้นหาว่าใครคือผู้เปิดประตูเหวลึกอีกครั้ง ฝั่งของหลินเซียว ทันทีที่เขาจับเหรียญแน่น เขารู้สึกเหมือนสมองโดนเคาะ มีเสียงเล็กๆแว่วในหัว เสียงของชายชราไร้หน้า อย่าคิดต่อ อย่ารู้ทัน หรือเจ้าจะกลายเป็นเป้าในทันที เขาสะดุ้งและรู้ทันทีว่ามีคนกำลังอ่านวิญญาณอยู่ เขารีบควักถุงใบหนึ่งจากเสื้อ ข้างในมีเศษหินผงสีดำที่พรานหมอกเคยให้ไว้ พรานหมอกเคยบอกว่า ถ้าเจ้าโดนใครบางคนล้วงจิต ให้ขยี้สิ่งนี้ลงที่กลางหน้าอก แล้วหายใจกลับหัว หลินเซียวไม่เข้าใจในตอนนั้น แต่ตอนนี้เขากำลังทำ เขาขยี้หินผงลงบนหน้าอก และพลิกทิศการหายใจ หายใจ ย้อน ทันใดนั้น โลกในใจกลับด้าน เสียงของผู้ล่วงรู้จางหาย ราวกับเขาหลุดออกจากเรดาร์ของลัทธิหมื่นเงา นักอ่านวิญญาณชะงัก เขาหยุดพึมพำทันที มีคนรู้จักวิธีย้อนลมหายใจ ในเมืองนี้ เขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ดวงตาแม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงช่องว่างแห่งเดียวในเมือง ช่องว่างที่ไม่มีความทรงจำ ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน มีเพียงความเงียบ และในความเงียบนั้น ชื่อของเด็กหนุ่มไร้ปราณเริ่มปรากฏขึ้นในใจเขา ปราณ หลินเซียว ลมหายใจนอกเมือง เหตุการณ์ช่วงหลินเซียววางแผนออกจากเมืองดอกบัวล่ม เพื่อหลบการไล่ล่าของลัทธิหมื่นเงา และมุ่งหน้าสู่แคว้นมู่หลง ดินแดนที่มีคำสาปรออยู่แต่กำเนิด หลินเซียวยืนนิ่งใต้สะพานไม้ ร่างเขาไม่ขยับแม้แต่ปลายนิ้ว จิตสงบแต่วังวนในใจกลับคุกรุ่น คำว่าหลินเซียวที่ดังขึ้นในหัวไม่ใช่เสียงของตนเอง แต่มาจากชายชราผู้ปิดตา นักอ่านวิญญาณ พวกมันเริ่มรู้ชื่อข้าแล้ว เขากำหมัดแน่นและรู้ทันทีว่าต้องออกจากเมืองภายในคืนนี้ เมืองดอกบัวล่มไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะไม่มีที่ให้ซ่อน แต่เพราะความทรงจำของเขาถูกอ่านได้ เขากลับไปยังบ้านร้างหลังเล็กสุดขอบเมือง ที่นั่นไม่มีใครเหลียวแล เป็นบ้านที่เขาเคยอยู่กับบิดาก่อนจะหายตัวไปเมื่อ7 ปีก่อน ใต้พื้นไม้เขาเปิดห้องลับ มีเพียงกระสอบผ้าเก่าและสมุดบันทึกที่เขาไม่เคยกล้าอ่านจนจบ แต่วันนี้เขาเปิดมัน หน้าสุดท้ายมีลายมือของบิดาเขียนไว้ว่า หากเจ้าค้นพบคำว่า ย้อนบนเหรียญ จงเดินทางไปยังแคว้นมู่หลง หญิงคนหนึ่งที่นั่นรู้ว่าทำไมเจ้าถึงหายใจผิดทาง ไม่มีชื่อหญิงคนนั้น ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงเครื่องหมายรูปพระจันทร์เสี้ยวเล็กๆ ข้างคำว่า หญิง หลินเซียวพึมพำ จันทรา เขาไม่แน่ใจว่าคือชื่อคนหรือสำนัก แต่ในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก ต้องไปก่อนที่พวกนั้นจะถึงตัว ค่ำคืนนั้น พระจันทร์แดงลอยต่ำ ชายผู้มีนามหลินเซียว มัดห่อผ้า สวมชุดชั้นในเดินทางของบิดา และนำเหรียญดอกบัวไว้ใกล้หัวใจ เขาไม่ใช้ถนนใหญ่ แต่ใช้เส้นทางเงาที่พรานหมอกเคยพาเขาลัดผ่านสมัยเด็ก ทางนั้นผ่านถ้ำหิน ผาหยัก และเขตเงียบของวังเงาร้าง เขาเดินแบบไม่มีเสียงและหยุดทุก10 ก้าวเพื่อตรวจแสงจันทร์และลม แต่แม้จะเงียบเพียงใด ใครบางคนก็รู้ว่าเขากำลังเคลื่อนไหว ภายในหอเงาทิศเหนือ นักอ่านวิญญาณยืนอยู่หน้าผ้าม่านสีดำ เบื้องหน้าเขาคือร่างในเงา รูปร่างหญิงสาวสูงโปร่ง ใส่ชุดคลุมดำ เจ้าแน่ใจว่าเด็กคนนั้นฝึกถึงลมหายใจที่สองแล้ว เสียงของหญิงผู้นั้นเหมือนกระจกแตกร้าวในพายุ ข้าไม่ได้อ่านตรง นักอ่านวิญญาณตอบ เขาใช้เทคนิคย้อนหายใจ เรามองไม่เห็นภาพจริง แล้วเจ้าจะให้ข้าส่งใครไป นักอ่านวิญญาณนิ่งไปชั่วครู่ก่อนตอบว่า ส่งหน่วยสกัดต้นกำเนิดลงไป ถ้าเด็กนั่นผ่านลมหายใจที่สามเมื่อไหร่ เหวจะตื่นโดยไม่มีวันหลับอีก และในขณะเดียวกัน กลางป่าริมแดนของเมือง หลินเซียวหยุดเดินเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ เบาแต่ชัด เขาหลบหลังต้นไม้และมองไปยังทางเดินดินเก่า เงาของใครบางคนกำลังเดินสวนมา แต่ไม่ใช่นักฆ่า ไม่ใช่คนจากลัทธิ แต่คือเด็กหญิงคนหนึ่งในชุดผ้าหยาบคล้ายนักแสวงบุญ เธอเงยหน้ามองฟ้า ในมือนั้นถือโคมพระจันทร์ และเมื่อลมหายใจเขาสะท้อนออกมา ดวงตาเด็กหญิงหันมาทางเขาพอดี แววตาเธอไม่ตกใจ แต่กลับพูดเพียงเบาๆ ข้ามารับเจ้า หลินเซียว หลินเซียวอึ้ง เขาไม่รู้จักเด็กคนนี้ แต่เธอรู้ชื่อเขา และรู้ว่าเขาจะมาทางนี้
ทางเชื่อมลมปราณร้าง หลินเซียวเดินทางพร้อมเด็กหญิงลึกลับสู่ขอบเขตนอกเมือง ผ่านดินแดนที่ผู้บ่มเพาะไม่กล้าเหยียบ เส้นทางที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่า หลุมฝังปราณ หลินเซียวจับจ้องเด็กหญิงตรงหน้า เธอดูอายุไม่เกิน10 ปี ร่างเล็กเท่าคนเฝ้าวัดในเมือง แต่แววตานิ่งเกินเด็กทั่วไป เจ้ารู้ชื่อข้าได้อย่างไร เขาถาม เด็กหญิงไม่ตอบทันที เธอเพียงยกโคมในมือขึ้นสูง เปลวไฟรูปพระจันทร์ที่ลอยกลางกระจก กระพริบเหมือนมีลมหายใจ ข้าคือผู้เฝ้าทางร้าง เธอตอบเบาๆ ผู้ที่รู้ว่าใครจะเริ่มต้นและใครจะสิ้นสุดที่นี่ คำตอบไม่ใช่สิ่งที่หลินเซียวเข้าใจทั้งหมด แต่บางอย่างในใจกลับบอกให้เขาเชื่อเธอชั่วคราว สองคนเดินลัดเลาะเข้าไปในหุบเขาร้างทางใต้ ที่นั่นไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีสัตว์ ไม่มีลม มีเพียงหินแห้งกับต้นไม้ตายที่ยืนเศร้าเหมือนวิญญาณถูกทิ้ง ระหว่างทางเด็กหญิงพูดเพียงคำเดียว อย่าหายใจในจังหวะที่ 27 ไม่อย่างนั้นเจ้าจะถูกรากปราณเก่าดึงกลับ หลินเซียวไม่เข้าใจ แต่เขาจำคำไว้ทุกคำ และเริ่มนับจังหวะหายใจอย่างระมัดระวัง เมื่อถึงจังหวะที่ 27 เขากลั้นหายใจไว้ชั่วครู่ และทันใดนั้น เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นจากใต้ดิน ไม่ใช่จากใคร แต่จากผืนแผ่นดินเอง เสมือนกับพื้นดินมีปากขนาดใหญ่ สูดทุกสรรพชีวิตที่หลงหายใจผิด มันเคยเป็นที่ฝึกของเทพองค์หนึ่ง เด็กหญิงกล่าว เทพองค์นั้นทำผิดพลาด จึงทิ้งลมหายใจสุดท้ายไว้ที่นี่ ใครหายใจในจังหวะเดียวกับเขา จะถูกกลืนไปเป็นเงาในดิน หลินเสี่ยวกลืนน้ำลายเงียบๆ เขาไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ใด แต่แน่นอนโลกที่เขาเคยรู้จักไม่มีในแผนที่ จนเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลง ทั้งสองมาถึงเขตปลายสุดของทางเชื่อมลมปราณร้าง ตรงหน้าคือหน้าผาที่เต็มไปด้วยหินสีเทาเข้ม แต่กลางหินเหล่านั้นมีวงแหวนโบราณที่สลักลายจันทร์เอาไว้ เด็กหญิงวางโคมไฟกลางวงและพูดเพียงว่า เจ้าจะไปต่อได้ถ้าข้ามผ่านลมหายใจที่สามที่แท้จริง หากข้ามไม่ได้ เจ้าจะเหลือเพียงเงา ลมหายใจที่สามหลินเซียวขมวดคิ้ว ข้ายังไม่ทันบ่มเพาะ เจ้าจะต้องไม่บ่มเพาะ เพราะเจ้าถูกสาปไม่ให้บ่มเพาะแบบผู้อื่น เจ้าต้องหายใจในนามของสายเลือด จงทำในจังหวะเดียวกับผู้ที่เจ้าฝังไว้ในใจ ครั้งนี้ไม่มีคู่มือ ไม่มีคัมภีร์ มีเพียงหัวใจเขา และชื่อที่เขาเอ่ยในใจ บิดา เขาเริ่มหายใจไม่ใช่ในจังหวะปกติ แต่ในจังหวะที่เขาจำได้ว่า บิดาเคยหายใจแรงๆทุกครั้งก่อนสอนฝึกกระบี่ ในจังหวะที่ชายผู้นั้นเคยเอาฝ่ามือตบหลังเขาเบาๆ แล้วพูดว่า อย่าท้อ เพราะเจ้าหายใจได้อยู่ เขาทำซ้ำหนึ่งครั้ง สองครั้ง สาม วงแหวนหินเริ่มเรืองแสง และในวินาทีนั้น เขากลายเป็นเงาที่ถูกลากเข้าสู่มิติหมอก อีกฟากของวงแหวน เด็กหญิงยิ้มจางๆ แล้วกระซิบ ขอให้เจ้าได้พบกับเธอ ธิดาจันทรา ผู้ที่รอเจ้ามานานเหลือเกิน
ขอขอบคุณที่สนับสนุนและให้กำลังใจโดยการกดถูกใจ กด Subscribe และกดติดตาม